โอเคครับผม
Okay.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server LastZ ทุกคนหลังจากห่างเหินไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดถึงกันหรือเปล่า
No.
ถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับได้กลับมาทำคลิปในเซิร์ฟ
Okay.
LastZ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เล่นอยู่ประจำแหละครับ ทุกคนก็ดั้งฟาร์มไป skill เต็มเกือบทุกตัวแล้วก็เล่นๆไปบ้างฟาร์มไปบ้างนะครับ เพราะว่าเล่นชิวๆแหละทุกคนแต่คลิปไม่มีจะลง แต่วันเนี้ยผมมีคลิปคลิปหนึ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมดู และจะมาทำให้ดูในวันนี้ นั่นก็คือการใช้นี่ครับ คาตานะทั้งสองกระบอกนี้ <laughs> สองกระบอกก็เฮียละสองด้ามนะครับ ทุกคนเรียกผิดนะฮะนั่นก็คือ JOKOTO KATANA นะครับผมกับ WAKIZASHI KATANA นะครับ ทุกคนอันนี้มันเรียกว่าวาคิซาชิหรือว่าวากิซาชิวะก็แล้วแต่สะดวกจะเรียกแล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมารีวิว2คาตานะสุด rare นี้ให้ดู ซึ่งทุกคนในเซิร์ฟ LastZ เนี่ยน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่าเจ้าคาตานะ2อันเนี้ยมัน rare มากเพราะว่าไม่มีฟาร์ม drop แล้วนะครับ เป็นของ Limited Edition ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ Limited เฉยเลย Limited นะครับทุกคนก็ฟาร์มหาไม่ได้แล้วทุกคนซึ่งความสามารถของมันเนี่ยที่ทุกคนรู้กันอยู่ก็คือมันฟันไม่มีวันพังนะครับทุกคนเหมาะสำหรับสายฟาร์มเป็นอย่างยิ่งยอดนะครับทุกคนฟันแบบ unlimited เลยนะครับนอกจากเป็นของ limited แล้วฟันแบบ unlimit นะครับฟันไม่มีวันพังนะครับและยังมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็คือมันสามารถดึงผีหรือล่อผีได้นะครับทุกคนคนดูอาจจะงงว่าคือยังไงก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับปกติเนี่ยเวลาเราปาระเบิดนะครับผมทุกคนมันจะทำให้แบบว่าหลังจากระเบิดแตกเนี่ยผีจะมาวิ่งล้อมระเบิดนะครับทุกคนซึ่งมันจะดึงผีในระยะ 50 เมตรนะครับทุกคนหลังจากระเบิดแตกก็เอาง่ายคือระเบิดเนี่ยมันดึงระยะผี
Okay.
50 เมตร แต่คาตานะทั้ง2อันนี้ JOKOTO KATANA กับ WAKIZASHI KATANA นะครับมันดึงระยะผี 30 เมตรเป็นไง โกงไหมทุกคนก็คือนอกจากฟันไม่มีวันพังแล้วแค่เรากดเอามาฟันเนี่ยแค่กดฟันนะครับกดถือแล้วฟันนะครับผีที่อยู่รอบๆ30 เมตรจะมาล้อมเราบอกเลยว่าถึงแม้ระยะมันจะน้อยกว่าระเบิดแต่มันคือแบบว่า มันกดได้เรื่อยๆไงระเบิดนี่คือเราปาครั้งหนึ่งมันพังปุ๊บใช่ไหมระเบิดมันแตกปุ๊บมันก็หายไปเลยแล้วก็ดึงระยะ50 เมตรมันไกลก็จริงแต่ก็ต้องซื้อปาเรื่อยๆทุกคนแต่อันเนี้ยแค่กดฟันนะครับทุกคนมันก็จะแบบดึงได้เรื่อยๆนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับทุกคนใครอยากได้ก็ลองไปหาโพสต์รับในกลุ่มแล้วกันนะครับทุกคนนะฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงแล้วลองดึงมาฟาร์มให้ท่านผู้ชมดูเลยกันนะครับสำหรับ2คาตานะนี้ทั้ง JOKOTO KATANA และก็ WAKIZASHI KATANA นะครับทุกคนเดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อนเนื่องจากมาเซิร์ฟ No PK นะฮะเสียงก็เลยเจียวจ้าวและวุ่นวายเป็นธรรมดานะครับก็เลยแบบว่าปิดเสียงไปตอนต้นคลิปนะครับ เปิดเสียงเบาหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมีคนขับรถนะฮะ เปิดเสียงใหม่ไว้เผื่อจะมีคนแบบพูดอะไรนะครับแล้วก็ฟังบรรยากาศในเซิร์ฟไปด้วยนะฮะเดี๋ยวให้รูปร่างก่อนอันนี้คือรูปร่างความสวยงามนะฮะ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้อยู่ข้างบนยังไม่น่าจะดึงนะครับเราต้องอยู่ข้างล่างถึงจะดึงปะแต่ให้ดูรูปร่างก่อนนี่ฮะความสวยงามมันนี่เป็นไงสวยปะ ต่อไปก็เป็น วาคิซาชินะครับ สำหรับผมว่าผมชอบ อันนี้มากกว่านะลายมันสวยกว่าแต่อันนี้มันดูสั้นๆไหมทุกคนดูดิมันสั้นมากเลยนะ <laughs> มันดูเหมือนมีดไม่สมประกอบเหมือนมีดคาตานะแค่ครับทุกคนแต่ก็นะมันก็เป็นความแรงของมันทุกคนส่วนนี้ก็โอ้โหเท่เลยแบบเป็นกะโหลกแบบโอ้โหเท่ครับทุกคนนะครับส่วนนี้ก็เป็นปานวารีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองฟันดูซิว่ามันจะดึงจริงหรือเปล่าทุกคน30
Okay.
เมตรนี่คือมันประมาณไหนวะทุกคน30 เมตร หรือกูโฆษณาชวนเชื่อไปวะแต่อันนี้มันจริงๆทุกคนอันนี้ผมไม่ได้โม้นะ อันนี้พูดมาตรงๆแบบจากปากของแอดมินเลยนะทุกคน ที่ผมก็เอาตัวที่แบบว่าไม่ค่อยได้เล่นมาฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะ skill ไม่เต็มอ่ะเอาตัวที่ยังไม่ได้เล่นนะครับมาฟาร์ม airport ย้ายเมืองมา ชิบหายละกูโดนแอดมินตุ่นมันนะ แต่ไม่น่าจะตุ่นนะทุกคนน่าจะจริงจังเลยครับทุกคนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลอง30 เมตร ลองปาระเบิดอ่ะผมจะลองปาระเบิดก่อนสิว่าระเบิดมันประมาณไหนอ่ะกูปาตรงนี้สิอ่ะ50 เมตรตรงนี้มันน่าจะไม่ถึง50 เมตรไหมผมลองปาตรงนี้อ่ะ ผมจำจุดดีกว่ามุมนี้ตรงสีขาวอ่ะปา ดูสิว่าผีจะมาไล่แบบประมาณไหนอ่ะผีจากระยะไหนจะมาบ้างนะครับ จากตรงนี้ก็ยังมานะครับก็คือ50 เมตรนะฮะโอเคถึงแม้ตรงนี้มันไม่ไล่เพราะว่าอาจจะไล่เสียงปืนข้างบนอยู่หรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้ไล่นะฮะ โอเคก็คือไอ้นี้เมื่อกี้มันอยู่ตรง บริเวณตรงนู้นเลยนะครับทุกคนซึ่ง คาดคะเนเอาตีว่าเป็น50 เมตรอ่ะทุกคนถ้าแล้ว30 เมตรเนี่ยผมต้องขยับไปใกล้กว่านี้นะครับก็คือตรงนี้ใช่ไหมผมจะขยับไปอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคปะเดี๋ยวลองก่อนอ่ะ โอเคผมจะลองเดินต่อยวางเอาคาตานะออกก่อนเพื่อความชัวร์นะครับเดินต่อยอ่ะ ไม่ไล่ แล้วลองมีดฟันปึ๊บ ก็ยังไม่ไล่ไอสัตว์ <laughs> อ่ะต่อ ไม่ไล่นะครับอันเนี้ยตึ๊บ ก็ยังไม่ไล่ทุกคนเราจะมาทดสอบไปให้ดูแบบชัดๆเลยว่ามันจริงหรือเปล่าหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อนะครับ แต่คืออันนี้คือจากปากของทีมงานและแอดมินเขาแบบนะครับไปเป็นโทรศัพท์เข้าโทษที <laughs> โทรศัพท์เข้านะครับ โทษทีทุกคนพอดีเคอรี่โทรมานะครับโอ้โหแบบว่าผมสั่งของแบบของมาส่งไงของใช้แมวนะครับโทษทีช่วงนี้เป็นทาสแมวไอชิบหายเอ้ยแผนอุตส่าห์วัดระยะนะครับวัดไซส์วัด weight ซะหน่อย
No.
แม่งแบบ ขับรถบีบตีตีตีถ้าแบบ รู้สึกว่าแต่รถเนี่ยมันกินระยะเยอะพอๆกับระเบิดเลยมั้งทุกคนเผลอๆมากกว่าระเบิดเลยมั้ง แล้วมันขับรถด้วยไงชิบหายละ ชิบหายมีควยละแล้วผมจะมาต้องแบบว่าโอ้โหต้องมานั่งจัดระยะใหม่เลยไอเวน ขอวัดระยะหน่อยก็ไม่ได้วัด weight หน่อยก็ไม่ได้นะนี่เอาวัสุไม่ใช่วัสุ <laughs> วาคิซาชินะครับลองแบบฟันผีบ้าง มันดูสั้นๆมันดูฟันไม่โดนไหมแต่จริงไม่เกี่ยวนะระยะเท่ากัน ดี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 เสียยาฟรีนะเอา แม่เป็นทำไมมันฟันแบบดูตายยากจังวะหรือเป็นเพราะ skill ไม่เต็มมันเกี่ยวไหม skill ไม่เต็มแล้วฟันเบาเนี่ยมันเกี่ยวไหม ตอนนี้คือวัด weight ยากแล้ววะเพราะว่า <laughs> ผีไล่พวกมันหมดแล้วรถอะนะครับ ผมไปลองเล่นขอบเมืองแล้วนะครับจริงๆคือถ้างั้นผมไม่ต้องมา airport ก็ได้นะผมตอนแรกผมคิดว่าแบบ มันจะวัดระยะชัดๆไงแต่ก็ลืมคิดไปว่า นี่ไงไอ้เหี้ยมันบีบไม่พักเลยโอ้โห มันมีเตะทุกคนมันบีบไม่พักเลยอะนะครับ โอ้ตายตายตายอย่างนี้ผมก็แย่ดีครับ พอแล้วคือเดี๋ยวผมขอไปหาเมืองอื่นในการรีวิวแล้วกันทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีเมืองให้ผมไปหรือเปล่านะทุกคน <laughs> แม่งไม่ไหวว่ะอย่างนี้ยากนะครับวัดเวทยากจริงๆมาครับท่านผู้ชมผมมาย้ายจุดเกิดมาแล้วนะครับก็ไปย้ายลงแคมโพสนะเอาตรงคือกดเลือกแคมโพสนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันมาเกิดฝั่งเนี้ยทุกคนระหว่างเคียวิวกับแคมโพสนะครับก็เลยแบบ ขี้เกียจว่ายน้ำข้ามไปแคมโพสนะครับเพราะว่าเดินเข้าเคียวิวใกล้กว่าพอแล้วคือผมก็จะมาแบบลองดึงผีในเคียวิวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องการมาวัดระยะไงเราไม่ได้เอา skill เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าผมจะฟัน skill จริงอ่ะค่อยไปฟาร์มเซิร์ฟธรรมดาดีกว่าที่ไม่มีคนตอนนี้ก็มารีวิวแบบเต็มตัวแล้วกันแม่น้ำวิ่งหมดไวมากนะครับทุกคน เดี๋ยวมีคนเมื่อกี้เจอคนด้วยนะครับ ฮัลโหลนายได้ยินไหม อะ หญิงซะด้วย เขาอยู่ปะน่ะ ฮัลโหลนายได้ยินผมไหม พี่ เขาพิมพ์มาพี่ ว่าไงว่าไงน้อง <laughs> เรียกกูพี่หน่อยกูเรียกน้องเลยขอของหน่อยโอ้กูไปเลยเดินหนีเลย <laughs> ขอของเดินหนีเลยทุกคนดูของกูดิอะดอลลาร์ผมยังไม่มีจะใช้เลยเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะ ฟาร์มของงกงกกดซื้อยาใช้ไปวันๆตอนบวกเนี่ยผมบอกเลยผมนี่ประหยัดดีเอ็กมากนะ บางครั้งตอนลงบวกนี่ใช้แอนติบอดีด้วยนะครับทุกคนจริงๆแล้วก็พยายามซื้อแอนติบอดีแบบของใช้เงินสดซื้ออะนะครับแล้วก็ยาคาร์บอะ กดยาคาร์บอยู่ที่ตัวหลักนะครับผมเห็นนี้เอาทุกอย่างอะสายประหยัดอะทุกคน <laughs> เก็บของครับยาคาร์บทุกคนคิดสภาพทุกคนนะครับ แล้วมาขอของผมโอ้โหหันหน้าหนีเลยไอ้เวน อ่ะผมค่อยๆวัดระยะนะครับ เพราะนี่คือปกติของเรานะผมจะไม่วิ่งถ้าวิ่งนี่คือมันไล่แน่นอนนะครับ ไอ้ชิบหายละข้างหลังมันมากวนผมอีกแล้ว ผมจะได้ฟาร์มสบายไหมเนี่ยวันนี้ เอ้ามาแล้วว่ะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่ามาเพราะผมฟันหรือเพราะคนนั้นวิ่งนะครับ แต่เหมือนไม่ไล่ผมมาไล่คนนู้นนะครับชิบหายละงั้นต้องสมมติฐานต่อ อย่าวิ่งได้ปะอย่าวิ่งได้ปะหนุ่มอุ้ยทุกคนวิ่งได้ปะหนุ่ม ชัดยัง ชัดยังทุกคน30 เมตรเมื่อกี้ผีไม่ลุกเอ้า เมื่อกี้คนนี้ไม่ได้วิ่งด้วยนะครับคนนี้ไม่ได้วิ่ง พอผมฟันปุ๊บไล่ผมเลยนะครับ เอาว่ะเริ่มเป็นผลนะครับผีลุกพร้อมกันเมื่อกี้เห็นไหม เฮ้ยผมถามจริงมันเกี่ยวว่าแบบ skill ไม่เต็มฟันผีไม่แรงเนี่ย
No.
เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนไหมครับภาพอาจจะยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวไปหาช็อตที่มันชัดกว่านี้แล้วกันนะเพราะเมื่อกี้คืออยู่ดีผีลุกควับเลยนะครับตอนผมกดฟันปุ๊บเนี่ย แต่ถ้าผมว่าถ้าเรากดวิ่งไปฟันไปเนี่ยมันไม่เห็นผลนะครับเนี่ยอันนี้ทุกคนดูนี้นะ โอ้คนนี้มันไปชิงระยะผมละอันนี้ไม่ได้นะครับคนนี้มันไปชิงระยะละ แต่เมื่อกี้ก็ไกลพอสมควรนะครับเห็นไหม ลุกพร้อมกัน3ตัวแบบ ลุกแบบไม่ได้นัดหมายครับหมายงงเลยคือแบบไม่นัดกูด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยมึงยี่อะไรเนี่ย นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาเมืองบาวเดอร์นะครับทุกคนบอกเลยว่าน่าจะมาเมืองนี้แต่แรกนะทุกคนเพราะว่าผีเยอะมากที่สำคัญคือเมืองใหญ่นะถึงแม้จะมีคนฟาร์มจะมีคนใช้รถอยู่ก็จริงแต่แบบว่ามันเรียกว่ายังไงอะ รถมันขับได้ไม่ทุกที่ไหมทุกคนมันมีที่แบบว่าผีเหลือเยอะเต็มเลยนะครับซึ่งผมไปทดลองก่อนอัดคลิปมานะครับระหว่างวิ่งเข้าเมืองมาว่า สมมติฐานเนี่ยมันจริงหรือเปล่าสรุปแล้วนะครับ จริงครับทุกคนนอกจากว่าที่คนเห็นผมในคลิปวิวแล้วเนี่ยมันดึงดูดยังไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับแต่ผมไปลองฟันเองมาแล้วว่ามันไล่จริงๆไหมบอกเลยว่าไล่จริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกช็อตหนึ่งปิดท้ายนะครับทุกคนแต่ก่อนจะพูดกันเนี่ยขอพูดถึงสมมติฐานอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกไปคนดูเห็นใช่ไหมครับตอนเควิลเนี่ยตอนที่ผมฟันปุ๊บเนี่ยผีมันไล่ผมใช่ไหมครับแล้วมันมีคนวิ่งตัดหน้าผมเนี่ยทุกคนก็อยู่ดีๆผีมันก็ไปไล่คนวิ่งแทนซึ่งทำให้คิดได้ว่าผีไล่เนี่ย มันอาจจะเลือกไล่คาตานะเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับทุกคนหรือว่ามันอาจจะเลือกไล่เฉพาะสิ่งที่ทำเป็นสิ่งสุดท้ายปะเพราะผมฟันไปแค่รอบเดียวใช่ปะล่ะแล้วผีมันก็เปลี่ยนไปไล่คนที่วิ่งแทนนะครับก็อาจจะพูดได้ว่าผีอาจจะไล่การดึงดูดของคาตานะเป็นสิ่งสุดท้ายหรือไม่ก็มันไล่การดึงดูดสิ่งสุดท้ายที่ทำก็คือคนเมื่อกี้มันวิ่งใช่ปะล่ะมันวิ่งตัดหน้าผมที่ผมฟันเพราะผมฟันไปก่อนมันที่มันจะวิ่งไงนะครับก็ประมาณนั้น แต่สุดท้ายแล้วเวลาเราใช้คาตานะเนี่ยเราก็ฟาร์มคนเดียวหรือไม่ก็ฟาร์มกับเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็แบบไม่น่ามีผลหรอกครับถึงแม้จะมีใครมาแย่งมาอะไรไปเพราะว่าเราฟันได้แบบ unlimited เราใส่ฟรีแบบฟันได้เรื่อยๆไงทุกคนหมายถึงไม่ใช่ฟรี <laughs> เราฟันได้แบบฟรีๆฟันได้แบบเรื่อยๆฟันได้แบบไม่จำกัดนะครับทุกคนมาเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนึงทุกคนเดี๋ยวขอเคลียร์ผีก่อนผมเก็บขวานมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยว จะลองดึงดูดผีให้ดูนะครับให้เขาดูชัดๆเลยว่ามันได้จริงได้จังนะครับทุกคน
Okay.
เอาเคลียร์ตัวนี้ก่อน อ่ะผมลองให้ดูเลยขวานนะว่าขวานจะไล่ไหมนะครับ30 เมตรอันนี้ปาระเบิด50 เมตรนะฮะให้เขาหน่อยว่า50 เมตรเนี่ย ดูทุกคนดูตรงนี้นะครับ ไม่ไล่นะ30 เมตรดูสองตัวนี้ไม่ไล่นะครับดูผมนะเปลี่ยนเป็นคาตานะนะครับ ทันที มาทันที2ตัวส่วนที่เหลือพวกนั้นไล่ตัวระเบิดนะครับ เป็นไงชัดเจนนะครับว่าคาตานะมันไล่จริงนะครับ ดูดิเมื่อกี้ผมว่าเห็นไหมเมื่อกี้มันยิงปืนปุ๊บ
สวัสดีครับ
พอผมฟันต่อแล้วมันไล่ผมต่อ
ต้องผีข้างหลังด้วยนะ
แสดงว่าสมมติฐานนี้คือจริงว่ะผีมันจะไล่การกระทำเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ
มันก็ได้เนี่ยไอตัวเนี้ย
ไล่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำให้ดึงดูดเพราะเมื่อกี้เนี่ยมาทุกคน ผมฟันมันเห็นไหมมันผีมันจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมาเพราะว่า ไอคนนี้มันก็วิ่งอยู่ผมก็ฟันอยู่นะครับ เราคุยกับคนในนี้สิ ฮัลโหลนายฟาร์มคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ผมมาคนเดียวแต่แค่มันมีคนขับ
อ๋อ
ผมเลยขับรถเขาระเบิดไปละ
นายประหยัดแบบไม่ต้องใช้ระเบิดไหมล่ะ
ไม่ระเบิดมัน drop ไปแกไม่ใช่ระเบิดผม
ไม่นะอยากดึงดูดผีแบบไม่ต้องเสียเงินป่ะใช้เรื่อยๆไหมล่ะ
ทำไงเอาเหรอ
ครั้งเสียครั้งเดียวจบนายดูเรานะนายอย่าวิ่งนะนายเดินตามเรามานะ นี่ลอง
อ่าโอเคโอเค
นายอย่าวิ่งนะเดินตามมาเดินอย่ายิงนะ
เราต้องเดิน
นายดู นายดูนะอันนี้เราถือมีดธรรมดาผีไม่ได้เราใช่ไหม
อ่า
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
นายดูไอ้แก๊งข้างหน้านี่นะ
โอเค
เป็นไง
อ่ะ
มีดนี่มันเรียกผีได้มันฟันไม่เป็นพังไม่พอมันดึงผีได้ด้วยนะเว้ยนายเพราะงั้นแล้วคือถ้านายอยากคุ้มๆอ่ะนายใส่ฟาร์มอ่ะนายไปหาซื้อมีดอันเดียวเนี่ยจบเลยเนี่ย ฟาร์มได้ไม่จำกัดแล้วก็ไม่ต้องใช้ระเบิดอ่ะ
โอ้ เราจะไปหาหรือมันขายแพงเลยดิเล่นละ
ก็ เอา
20 กว่าบาทอะ
มันครั้งเดียวจบอ่ะนายก็ได้ลองไปหาลงกลุ่มดูอ่ะบนลงกลุ่มดู มันฟันดึงดูดผี30 เมตรเลยนายระเบิดนายมันดึง50 เมตรใช่ปะล่ะแต่มันครั้งละ800อ่ะแต่อันเนี้ยครั้งเดียวจบ ดึงได้ไม่จำกัดอ่ะ นายไปทำอาชีพไปเลยนะเว้ยรับฟาร์มอ่ะ คิดถึงระยะยาวอ่ะคุ้มนะเว้ย ทั้งสองอันเลยทั้งวัสดุ
แต่มันก็สู้รถไม่ได้นะเพื่อน
แต่รถก็มีมันพังไง มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะ
แต่มันก็ซ่อมแค่ 800กับเพื่อน
รถมันเร็วแต่อันนี้ไม่ต้องซ่อมไงนายวิ่งชิวๆอ่ะ
ผมสายลากฟ้ามาดิ
อ๋อโอเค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  นะครับทุกคน
โอเคเพื่อน
โอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้วก็ปล่อยเขาฟาร์มต่อแล้วกันนะครับก็ถือว่า มาแบบ ทดลองให้ดูรอบนี้คือชัดแล้วนะครับว่ามันไล่จริง
ตรงนี้เขากวนผมไปไหนแล้วว่าไอ้แกเขามาเอารถลากผีผมอะ
ๆใช่เหรอ
ใครไม่รู้ผมวิ่งลากผีมาโคตรนานอะแล้วเขาก็ขี่รถมาแล้วก็มาลากผีผมไปอะ
ที่แหละ นี่ทีหลังต้องเอามีดแล้วนายเนี่ยเอานายเอามีดฟันค้างๆไงเนี่ยรถก็รถเถอะมันก็ผีมันก็จะเรียกเราเองอ่ะ เพราะว่าผี
แม่ผมเอาไม้บอสไปจิ้มรถเขาอะแกจนรถเขาระเบิดอะ
โอ้ยถือว่าทำดีนะทางนั้นอ่ะไอ้โคตรเหี้ยเลย แต่จิ้มรถเขาพังเลยเหรอ
ผมทั้งจิ้มทั้งเรียกผีมาแบบลุมทิ้งรถเขาอะ
โอ้โห กี่ทีเห็นได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงแต่อยู่จริงๆผมก็จะวิ่งมาแกล้งพวกมันเลยแหละแต่คือมันแกล้งกันเอง
หมั่นไส้เขาจัดอะจริง
มันต้องโดนซะบ้างอ่ะคนอย่างนั้นนะเนาะ
คือเขาแบบผมก็บอกเขาแล้วนะว่าอย่าลากอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ฟังเขาก็ลากผีผมไปอะผมโคตรเศร้าอะ
โอ้ แล้วรถแล้วไม่มีรถใช้เหรอนายอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นรถเขาแหละ
อ๋อรถเข้าอ่ะ
ใช่รถเขาแหละ
แล้วเมืองนี้รถดับไหนบ้างอ่ะ
หน้าเมืองตรงนั้นอะมันจะมีดอกคันนึงอะ
อ๋อ
ตรงนั้นอะ
นายโอ้โหแล้วโนพีเคมีแค่สองเซิร์ฟด้วยดิหายากรถอ่ะ
เขาปรับ rate drop แล้วไม่ใช่เหรอ เยอะกว่าเดิมอ่ะ
แต่มันมีแค่2เซิร์ฟไง no PK อ่ะถ้านายไม่อยากเสี่ยงอ่ะ หมายถึงเอารถฟาร์มอ่ะ
สรุป
<laughs> โอเคทุกคนผมไปดีกว่านะครับ
เพื่อนจะขายใช่ไหม
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจากไปเท่านี้นะครับก็ถือว่ามาทดลองสมมติฐานนี้ให้ดูว่าชัดเจนจริงๆนะครับ
เพื่อนจะขายใช่เปล่า
ขายเลยเหรอ
ขายมีดอ่ะ
เอาไม่ขายผมเก็บไว้ใช้ครับ
ผมโคตรนานเลยเจอก็จะขาย
<laughs> โฆษณาเฉยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอ
ผมก็มาฟาร์มขายของนะมาฟาร์มขายของแล้วก็ขายยาขายอาหารอะไรเงี้ย
จากไปเท่านี้นะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยนะครับ ผมไปละโอเคได้ขอปิดคลิปก่อนไปละทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับอยากให้ผมทำต่อไปก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับลาซีไปละขอบคุณครับ
ไอ้รถยัง ยาก